สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้มาพบกับ
ป้าจังค่ะ
แล้วก็เนสวยฮะพุทธตรงวงเล็บไม่ตอแหลไม่
ไม่จกตา ดูหน้าไม่จกตา
วัน ไม่จบ วันนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนพี่ฟ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ชินจูกุนะคะ ชื่อชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย อันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งชื่อร้านนี่นี่นี่
นี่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 
ฮานี่ค่ะ เอ่อ
The name is Squall Cat.
Squall Cafe นะคะ
ค่ะ
นี่ดูการตกแต่งร้านสะพรึงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่อะไรน้องเนน้องเนน้องเนนี่อะไร
French toast French toast พี่ฟ้า น่ากินมากเป็น
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาอีกแล้วใช่เนี่ย
ไม่ ต้องคนพิเศษพี่ฟ้า
ถูกต้อง
ต้องพิเศษคนมาธรรมดาชัดใส
อืม มันหมายความว่าถ้าเรามานั่งร้านอาหารแบบนี้คือชีวิตเราดีดีอ่ะ
ดีดี
ที่มีไฟ
แต่ อันนี้เนสั่งอ่าช็อกโกแลต banana French อ่าช็อกโกแลต banana honey French toast นะคะ ใหญ่มากและสะพรึงแบบว่า โอ้โห ดู อัดฟาดฟลากาโมฟรังโก jumbo size มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมให้ทานนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะพี่
โอเค
จ้วงเลยค่ะจ้วงเลย
เอาไงก่อนอ่ะใครจะตัดริบบิ้นอ่ะน้องเน
โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนจ้วงก่อนเลยนะ
อืมตัด อ่าตัดริบบิ้นให้คุณริชาร์ด
โอเค โอเคไม่เป็นไรพี่พี่
อืม เอานั่นแหละเนาะโอเค
อ่าฮะอ่าฮะ อุ้ย อัดฟาดมากเลย้อ่ะ
โอ ย โอเคขอชิมอันนี้ก่อน
โอเค ชิมกล้วยแต่นะไม่กล้วยนะคะ นี่ ดูด้วยนะคะ นี่ นี่เห็นไหม banana นะคะ นี่ หน้ากล้วยภาษากูเลยหรือภาษาสาวสองแปลว่า น่ากลัวนะ <laughs> น่ากล้วยแปลว่าน่ากลัวนะคะ ก็กล้วย
ก่อนก่อนที่เราหลักก่อนหลักในการกินเราจะต้องดมกลิ่นก่อน
อ่าอ่าอ่า
อืม แล้วก็เอาลิ้นแตะ
Hmm.
แล้วก็กิน อืม
อืม
โอ้ยเละ
สับพรึงมักสุโกยแน่
โอเคเดี๋ยวเราขอรับประทานก่อนนะคะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวขนมปังขนมปังอีกอืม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 นี่ค่ะขนมปังอืมนี่รอนะคะอืม
อ่า อืม
โอเคสามสี่พร้อมไอศครีมด้วยนะ
อืม
อืม อร่อยมากก่อนโอเคขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วขอขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
รักน้องเนแล้วก็พี่ฟ้านานๆนะคะฉันเป็นตุ๊ด
ฉัน จบปะ
จุบุจุบุ
ยศชา บาย